อันนี้เราอยู่ที่โอโซนฟาร์มคาเฟ่อุดรธานีนะคะ ไปค่ะ พาชมมีสวนดอกไม้ด้วย มีสระน้ำด้วยนะคะ เป็นธรรมชาติดีค่ะ มีที่ถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ
ไม่ได้ใส่เสื้อคู่นานแล้วบอก
ใช่ไหม
นั่นเข้าไปแล้วนะ
โอ้ โอโซน โอโซน ปอดเมืองอุดรตัวนี่
นี่คนพิการขึ้นทางนี้
<laughs> ลงได้นี่เขาให้ทำลูกศรนี่ ว้าว นี่แหละน้ำตกอ่ะ
อ๋อกลัวไม่อิ่มเหรอ
ว้าว มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
หนึ่งสอง ไปหาเดินไปถ่ายรูปกันค่ะ นี่ตรงนี้นะปู่ตรงน้ำตกเล็กนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ สวยมาก ว้าวสวยค่ะ
อันนี้นะหิน อันนี้หิน อันนี้ปูนเนี่ยปูน เอาปูนแล้วก็ทำ
ต้นผักเม็กเหรอคะน่ะ สวยเนาะ สวยมากเลยค่ะ กว้างใหญ่ไพศาล โอ้ สวยค่ะสวยกำลัง ลงดอกไม้กันเต็มเลยค่ะ ที่มองเห็นแดงๆคือสะพานถ่ายรูปค่ะ เจ็ดมิถุนายน แอนอรดีกับศิริชัย บอยศิริชัยมานะคะ นี่ค่ะ สวย อีก ประมาณสามเดือนมาดูเลยค่ะสองเดือนสามเดือน จะ สวยมากเลยค่ะตรงเนี้ย อาค่ะหันมาค่ะหนึ่งสอง
ที่ดะที่ไรเป็นร้อยเลยนะ
โอ้ฟาร์มนั่นก็ใช่เหรอคะ
ก็ที่เขาไอ้สแกนอยู่ในคนเสิร์ฟไอ้กาแฟเราเมื่อกี้เนี่ย
ตอนผมมาเท่แรกแล้วมันนี่งามกว่า
โอ
อ้นาวินฟาร์มน่ะนั่นแหละ
ใช่ไหม
คนลงมาถ่ายรูปจะล่าง
ฮะ โอ้นู่นค่ะรถเราจอดอยู่ไกลๆเนอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมองมีคน
อันนี้เขาตีไปขอบนี่จะขอวันนั่นอื่นนั่นไฟขึ้น
สายไฟใช่ไหมคะ ใช่ไหมเขาเปิดดึกเหรอคะ
ตึง
แต่ต้องมานั่งดื่มดีแต่มอง
อ้าวหนึ่งสอง สวยมากค่ะ
ถ่ายโอโซนไหม
นี่แหละโอโซนเลยค่ะ
มาถ่ายโอโซนไหมมาเรายืนมาเราสามคนเลย
เนี่ยที่ถ่ายรูปเห็นไหม